บ้านต้มไข่แดงและถักไหมพรมใส่ไข่แดงมาให้ด้วย พิมพ์ก็ได้เหมือนกันนะ ได้จากพี่ลีค่ะ พี่ลีเป็นคนในชุมชนแม่จันใต้นะคะ
ค่ะ
เป็นเจ้าของแบรนด์อาขาอามาเขาก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมาค่ะ
และ
วันนี้ก็ยังมีการตำข้าวปุกให้ชมกันด้วยนะคะ ทุกคนก็สามารถมีส่วนร่วมในการตำข้าวปุกได้นะ พิมพ์ก็ไม่พลาดค่ะ แต่บอกเลยว่ายกสากแทบไม่ขึ้นข้าวปุกงาหอมๆยืดได้แบบนี้ได้ทานตอนอุ่นๆ
ขึ้น
อร่อยมากเลยค่ะ มื้อเที่ยงสำหรับวันนี้ก็จะเป็นอาหารแบบอาขาดั้งเดิมนะคะช่วงบ่ายเขาก็เปิดให้ชิมกาแฟตัวอย่างที่มีถึง
ช่วง
30 ชุดเลยทีเดียว ชาวบ้านบอกว่าเป้าหมายหลักของการจัดงานครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อการแข่งขันเอาชนะ แต่เพื่อทดสอบคุณภาพและฝีมือการสร้างกาแฟของตนเอง ถ้าได้ยินชื่อกาแฟแม่จันใต้ก็มั่นใจในคุณภาพได้เลยค่ะ เพราะชาวบ้านทุกคนมีความรู้เรื่องกาแฟและสามารถรักษาคุณภาพการผลิตให้ได้มาตรฐานต่อเนื่อง และในวันนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านกาแฟมาร่วมเป็นกรรมการชิมและตัดสินการประกวดด้วย เป็นการจัดงานครั้งแรกที่น่าประทับใจมากเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในงานแม่จัน